สบายดีมือทุกคนมือนี่อยู่บ้านเปียอากาศเย็นมากเลยนอะนแล้วก็เสียงเปียกแบบแป๊กๆเนาะเนื้อจากว่าคขึ้นแต่จะเป็นวัดแล้วนะ้อทุกคนอย่าลืมภาษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆเนาะเปียเป็นห่วงในมือนี่เปียกจะมาเว้าเหลืองชีวิตตอนเฮียนมหลาลนะัยเนาะคือเปียเฮียนอยู่ที่แขวงหลวงพะบางมหาวิทยายลัยสุพรรณบุคณะเศรษฐศาสตร์ในการท่องเที่ยวสาขาเศรษฐศาสตร์ กดจิ้มไปหับส่งคิดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียดเด้อเพื่อให้กำลังใจเปียใกนการฮ็ตคลิปต่อไปเนาะโอเคเป็นตําไหนเฮาไปหับส่งพร้อมกันเลยคือหลังจากเปียเฮียนจบโมเจตแล้วเปียก็ได้ไปซอกสิงเข้าสง่งส่งบอลเนาะคืออันที่หนึ่งกส็สัทานณสุแขวงอุดมไซก็คืออยู่แขวงเปียนั่นเองเนาะแล้วก็บ้านที่สองก็คือมหาวิทยาลัยสุพรรณศ์หลวงพะบางเนาะแต่ว่าผลออกมากะ ได้อยู่ที่มหาลัยเนาะโบได้เสิ่งบบติดเนาะอยู่แขวงอดงุดมไซก็เลยว่าจําเป็นต้องได้จ้าพอ่อแมต้องได้จ้าบังเกิดเมืองนอนของตัวเองเพื่อไปเฮียนอยู่แขวงหลวงพบาลเนาะตอนแรกๆเปียกขอรู้สึกดีใจที่ได้ไปเฮียนเนาะแต่ว่าถ้าไปอยู่แท้ๆแล้วนะเปียกข ร้องให้เกือบทุกวันเลยเนาะเพราะว่าตอนทําอิดเปียกับโบลึงสถานที่เดแล้วก็บอลึงมูคูเดนะก็เลยว่าเฮ็ดให้เปลียนี่นะคิดหอดเมตลอดเวลาเนาะแต่ว่าพอได้ยุ่ไปโดนๆกับเวลาก็เฮ็ดให้เฮาเฮาดีขึ้นทุกอย่างได้เนาะแล้วกัอันที่หนึ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องมีความเข็งแข็งแล้วก็สู้มาได้เนาะ คือลักๆก,ก็จะเป็นเงินพอแม่เนาะเปียจื้อได้ว่าตอนนั้นนี่พอแม่กับ,บ่มีเงินเนาะแต่ว่าพอกับแม่ก็ได้เลี้ยงงัวตัวนึงเนาะมีงวัวเถกพอยา่น้อยนึงแต่ว่าใหญ่บ่เต็มที่นะแต่ว่าเพื่นก็บ่มีเงินจําเป็นต้องขายเนาะเพราะว่าเปียบบมีเงินขาดเทิมจิไปท่อขาดเทิมเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือมีเอ้ยเนาะเอ้ยหักคนหนึ่งที่เปียหักเราที่สุดแล้วก็เราก็หักเปียที่สุดเนาะคือตอนเหียน ตอนเปียเฮียนมัธยมสั่งปีตั้งแต่มห้าฮอดมเจ็ดเพื่อนก่อเปียน้องเปียก็ได้อาศัยอยู่น้องเพิ่นน้องเพิ่นก่อฮักเปียคือรู้แท้ๆของตนเองเลยขนาดล้วก็เอ้เพื่อนก่อได้ซวยเหลือจํานวนหนึ่งเนาะคือเปียบมีแท้ๆเพื่อนก่ออนมาเท่านึงเสนหนึ่งสองเสนเปียไปโอเฮียนเพื่อนก่อใจ่าดรถขาดลาให้เนาะแล้วก็ยังมีลงปลาเอาอาข้าเจ้าก่อให้เปียคือกันเนาะ เปียก็บโฮเนาะว่าชีวิตมหาลัยนี่จิตทุกข์ยากหลังบ้านสำได้เนาะจนมาเจอกับตัวเองก็คือมีเถื่อนหนึ่งเนาะหลังจากปิดเทิงมาปีหนึ่งนี่แหละมาอยู่เฮือนมาอยู่บ้านมาอยู่นั่งพอแม่ให้ไทยให้สวนสวยเวียพพอแม่แต่ว่าพอระยะผ่านไปก็พอดีฮอดเวลาเปิดเทิงใหม่เนาะแล้วก็เปียกอ บ่มีเงินบานนนะพอกับแม่ก็เอาเงินเก็บเล่ยๆน้อยๆมาให้แต่ว่าบ่าพอค่ะนะเพราะว่าลงทะเบียนไม่ยังก็แพงเลยแล้วก็ได้ไปยืมน้ําพี่น้องจํานวนหนึ่งแต่พอกับแม่ก็บ่ได้บอกเปียว่าไปยืมค่ะนะแต่ว่าเปียก็รู้สึกเนาะเพราะว่าเปียมาอยู่กับพ่อแม่ดนๆก็บ่เห็นพ่อแม่ได้ได้จากอยู่ใส่มาค่ะนะแล้วก็แต่ว่าเปียก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะต้องเอาแล้วพอดีมาฮอดอยู่หัเฮียมปุ๊บเปียก็มาคิดเบิบ่งว่า พอมีวิธีอื่นบอทีจะรุดพอในใจของพ่อแม่นะเปียมานอนคุดนันง่งคุดแล้วก็คุดอ้อว่าจีไปเฮ็ดสวนพักนอ้องก็เลยมาสวนมูไปเฮ็ดสวนพักพอว่าปีสองมาก็หูจักมูครูไหลขึ้นนลเนาอแล้วก็สวนมูไปเฮ็ดสวนพักแล้วก็จะบอค่อยได้ซื้อพักกินตามตลาดนอ้องมีแต่ว่าเฮาอยากกินแล้วก็เก็บเอา ตามสวนมากินในทุทุแรงทุทุกมือเนาะแล้วก็เส้นทันที่สองของเปียก็คือในเปียสังเกตแล้วเนาะน้าทุทุแรงนี่นักศึกษาหอพักในนี่จะอ้อไปซื้อของกินตามตลาดแต่ส่วนใหญ่ที่เขาจเจ้าซื้อมาก,ก็จะเป็นประเภทมีกับไข่เนาะฉะนั่นเปียก็มาขึ้นเบิงว่าถ้าเปียเอามีเอาไข่ไปปะไว้ยูหอพักก็น่าจะได้ไขด่ดีเพราะว่าสะดวกมูคูนักศึกษาด้วยกันเลยฮะนะ ที่ออมมาซื้ออยู่เนอะก็คือว่ากายเดี่ยเก็เปียก็มีมืินหนึ่งตัดสินใจซื้อมีกับไข่ปะาไว้เนาะปะาไว้อยู่หอพักในก็ได้ไข่ดีเนาะเพราะว่าคนก็หลายเนีได้ไดข่ดีแต่ว่ากําไรมันก็บนหลแต่ว่าพอได้กินคาบต่อคาบนะแล้วก็ลันจ้านั่นเปียก็เฮ็ดไข่มีไข่ไข่ไปเรื่อยเนาะจนกระทั่งเปียมีเงินเก็บน้อยนึงเปียก็ได้ซื้อบัตรมาไข่อีกเนาะเพราะว่า ยูหอพักนี่จะบ่มีไวไฟเนาะ,ะนั้นทุกคนก็ต้องเติมบัตรอยู่แล้วนะแล้วก็บัตรก็ได้ขายเนาะแต่ว่ากําไรมันก็น้อยสมมติว่าเฮาซื้อ,101อเส็ยหนึ่งนี่เปอร์เซ็นเขาจะให้แต่แปดพันเนาะแต่ว่าได้เท่าไหร่ก็เอาพอได้เงินค่าบัตรโทรหาพอ่อแม่นะเปียก็ขายแนวนนั่นเนาะแล้วก็่องทางที่สามเปียก็คือเปียได้ขายเลขเนาะในทุกๆวันจันทร์กับวันพฤหัสได้ขายเลขหลังจ้าลงห้อง ตัวแรงมาแล้วก็น่งไปขายจนฮอดแปดโมงฮอดเวลาขาเจ้าปิดขายเนาะปิดการขายแล้วก็จังกลับมากินข้าวกินน้ำอยู่หอพักเนาะแล้วก็ส่งทางที่ซีของเปียก็คือหลังจากเปียไปต่อปีสองปุ๊บมีทุนบริษัทนึงเข้ามาให้นักศึกษาผู้อดโอกาสสมัครนะแต่ว่าเปียก็จะบระบุกซื้อดีกว่าเนาะเพื่อนก็ให้สมัครตังเกตคะแนนเนฮาเดเนาะแล้วก็จีบิงธานาครอบครัวเฮาในเปียก็ไปสมัคร แต่ว่าโชคดีเนาะเปียก็ได้ทืตนตัวนั้นมาถึงว่าจะบบนหล่แต่ว่าพอเฮดให้เปียมีต่อชีวิตต่อเดือนเดือนต่อเดือนได้ฮะนะคือข้าเจ้าจีใจเป็นรายเดือนเนาะเดือนหนึ่งสามแสนแล้วก็ขาเจ้าใจใจเฉพาะเดือนที่เข้าหเหี้นั่นนะปีหนึ่งก็มี9เดือนเนาะทำมืดทำมวลก็สรุปแล้วได้สองล้านกับเจ็ดแสนเนาะต่อปี สำรับผููมีเงินแล้วการที่เฮียนมหาลัยนี่ก็บยากเนาะแต่ว่าสำรับผููบมีคือเปียน,นี่นะการที่จะเฮียนจบมหาลัยก็ถือว่าลังบาดหหา่เนาะต้องสุสนเนาะบอ่อเลยเนาะเปียตอบได้ว่าบอ่อเลยคืออ่าหลังจากเปียไปเฮียนเอ่อหลังจากเปียจบมเจ็ไปเฮียนตอ่อยุมหาลายัยฮะนะ ไปเียนสี่ปีแบบไปเที่ยวไปเที่ยวแท้ทั้งงที่ว่าบบได้มีเวียวอย่างโฮเฮียนหรือว่าไปสลองวังเกิดมูอีอย่างขนาดไปอยู่สี่ปีดับบฮอสี่เถื่อนนะทุกคนเปียจังได้ประมาณสามครั้งเนาะเอาไปลินนำมูเนาะที่ต้นคำว่าเป็นต้นสวยเนาะ <laughs> ที่จริงก็มีนอกผู้สวนไปขนาดแต่ว่าตัวเองไปโบได้ย้อนมาโบมีเงินแลแล้วก็อีอย่างใจจริงเปียก็บ่บค่อย ชอบกินเหล้ากินเบียรฮะน่ะก็เลยว่าต้องต้องอยู่มาได้เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประหยัดการใส่ใจของตัวเองเนาะอันทีโบได้ก็ยังไหลเนาะแต่ว่าอันทีได้ก็หลายคือกันเนาะจากมหลาลัยแห่งนี้เนาะคือแต่ก่อนในเปียเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะบ่ฮู้จักอ่าการจัดการเงินเป็นนาฬิบ่ฮู้จหาเงินเป็นนาฬิเนาะมีแต่เฮ็ดให้เฮ็ดส่วนกินคือหาเร้ากินแรงซันสานอนลวกะ ก็ยูยูแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าหลังจากได้ไปเหียนมหาลัยเปียก็รู้สึกว่าตัวเองก็ถึงมาเปียบ็ได้ไปเห็ดเรี่อยูตามรงการสำนักงานต่างๆแต่เปียก็รู้สึกว่าตัวเองก็สามารถจัดการชีวิตประจําวันของตัวเองได้ดีเนาะคลิปนี้เปียกก็ขอลาไปก่อนเนาะเฝ้าไลา์กันยาวไหลฝากทุกคนกดไลก์กดเซร์แล้วก็กดติดตามให้เปียกดนเนาะพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย